มหาวิทยาลัยท้าฝัน
ที่เห็นอยู่นี้คือพี่ฉลองและน้องขวัญมาสคอตสัญลักษณ์นำโชคประจำการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเอ็ด หรือพระนครเกมที่จะเริ่มการแข่งขันกีฬาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ณสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทย เป็นการแข่งขันกีฬาที่เชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง ซึ่งในครั้งที่ สามสิบเอ็ด นี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ และใช้ชื่อว่าพระนครเกม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปีนี้เราใช้คำขวัญว่า กีฬาสร้างคน ก้าวราชมงคลสร้างสัมพันธ์ ก้าวทัน เอ อี ซี กำหนดพิธีเปิดในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ และพิธีปิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ศกนี้ ณ สนามกีฬา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้เตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันกีฬาอย่างยิ่งใหญ่จากทัพนักกีฬากว่า สองพัน คน ประกอบไปด้วยการแข่งขันกีฬา สิบหก ชนิดกีฬารวมถึงการสร้างสีสันด้วยการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ครับ มาชมมาเชียร์ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ณสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ สนับสนุนความรู้โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ